ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูพริกนะครับที่เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเอ่อมีนาครับ วันที่สิบสี่มีนาครับ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะพามาดูครับ อ่า ตอนนี้เก็บได้ครึ่งสวนอยู่ราวๆอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับอ่าคาดการณ์ว่าคร่าวๆนะครับสวนนี้ครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยต้นๆนะครับ ก็ ก็ ก็จะราวๆนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พริกเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ ก็ หลายๆสวนก็อาจจะเป็นเหมือนผมนี่แหละ ก็คือ โรคกับแมลงเริ่มเข้ามาแล้วครับเหลือแต่แบบยื้อไว้นะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างครับ ก็ อ่าฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกเพี้ยพวกเพี้ยไฟลงครับ ก็คือ ไม่สามารถเอาเอาทันนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับจะเป็นยอดดีๆขนาดนี้ครับ ก็แต่แต่แต่ไอชุดเก่าก็ยังสวยอยู่ คือแมลงคือแมลงเอ่อ คือแมลงพวกนี้ครับ มันจะทำให้ใบใบหยิก นะครับ แล้วก็ยอดหยิกเนี่ยจะสังเกตประมาณนี้เลยครับ แต่แต่กินได้ครับกินได้ปกติไม่ไม่มีพิษมีภัยอะไรครับ ก็ จะราวๆนี้ก็เดี๋ยวเก็บออกทั้งหมดผมก็จะพ่นยาครับพ่นยาแล้วทิ้งไว้ประมาณห้าวันแล้วก็เก็บได้อีกรอบนึงนะครับ กำลังแดงเลย ครับเดี๋ยวพาชม ประมาณนี้เลยครับ สวยๆเลยครับ โซนนั้นก็จะทรงพุ่มใหญ่นิดนึงครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามงานนะ สามงานก็ ห้าวันเก็บครั้งครับ ก็จะ ได้อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยครับอันนี้คือพริกประมาณหกเดือนครึ่งเกือบเจ็ดเดือนแล้วครับ ก็จะราวๆนี้เลยแถวนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ เกือบเอ่อสิบโลสิบโลยี่สิบโลได้ครับ เยอะมากครับฝั่งนี้ ครับได้ปุ๋ยดี ครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพาผมจะพามาดูนะครับโซน โซนที่นะครับกำลังแพ็คอยู่นะครับ ก็ จัดออเดอร์อะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับตามเพจเลยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูครับโพสต์ตามเพจเราโพสต์ตาม Facebook นะครับ ก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่าคุณยายครับคุณอ่าอันนี้เป็นยายยายหนูครับวันนี้เก็บได้กี่กิโลยาย
สามสิบ
เอาหันหน้ามากับกล้องด้วยเออ
สามสิบ
สามสิบกิโลนะครับก็
กิโล
อ่าผมให้แกกิโลละสิบบาทนะครับอันนี้ได้สามสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเก็บเก็บเศร้าปะไหนเฮ้ยยา
เก้าโมง
เก้าโมงอ่าอันนี้ประมาณเก้าโมงอันนี้อันนี้อานะครับอาเพราะอาเก็บเศร้าปะไหนบุ้ยกินขาขาดด้วย
เก้าโมงครับ
ประมาณเก้าเก้าโมงได้คนเดียวครับ คนเดียวคือเร็วมากเท่าไหร่
สามสิบแปด
เออสามร้อยแปดสิบบาทครับ ก็ ผมบังคับให้ขึ้นประมาณ สิบ สิบหกนาฬิกาครับ เมื่อกี้นี้ครับ ให้ขึ้นมาแพ็คช่วยครับ ก็ จะอยู่ที่ราวๆนี่เลยครับ พริก ก็ อันนี้ส่วนที่กำลังกำลังแพ็คนะ ครับสวยๆอยู่ อาจจะมีหยิกๆบ้างหยิกๆบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ผมแถมไปประมาณเกือบขีดนึงครับ นะ ใช้ ตัวตาชั่งพวกดิจิตอลนะครับ ขีดนึงก็ อันนี้จะเป็น แดงครับ ก็คุณภาพก็ประมาณเกรด บี ถือถือว่าเกรด บี ครับ อันนี้ก็เป็นพริกเขียวครับ พริกเขียวก็ อ่าจะขายอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลนะ พร้อมพร้อมส่งครับตัวนี้ อ่าโอเค อันนี้ก็จะถ้าเป็นลูกเล็กก็คือผมก็จะเอาไปไว้ตากนะครับ ตากแห้งจะดีที่สุดครับ ลูกใหญ่ ประมาณนี้ โอเคก็ได้ถุงละห้าสิบบาทครับ ตัวนี้ถุงห้าสิบบาทอ่าถ้าคนไหนซื้อเยอะประมาณสักถุงใหญ่ถุงนึงอ่ะก็ลดให้ได้อยู่ อ่าสี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบครับ ยิ่งยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะครับ ก็เกือบจะเท่าราคาตลาดเมืองทองนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตลาดเมืองทองถ้าเราเอาไปขายเยอะเขาจะกดราคาเราเท่าไหร่นะครับ โอเค ไม่ยังอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าถุงนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะราวๆนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเอ่อ ตอนส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะไปส่งยังไงครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวรอติดตามได้กันได้เลยนะครับผม